A salamia!
<laughs> แฟนเอ้ย ตุ๊กตาเพิ่นร้องเพลงค่ะ เพิ่นเอ็ดหยอก <laughs> อันนี้เมืองมาสทริกตอนอันแลงนะคะนะ ตอนกลางคืนงามงามค่ะ งามอีหลีเด้อค่ะ อันธรรมชาติบรรยากาศ บ่ได้เปิดอันกระจก เพราะว่าอันยุงเข้าเด้อจ้ะเด้อ อันนี้อยากให้เห็นค่ะ งามขนาดเลย เอ่ยว่ามันเป็นไฮไลท์ของอันเมืองมาสทริกเลยค่ะ ที่เอ่ยอยู่นี่ ที่เอ่ยจอดเรือพี่นาดีอยู่นี่ มาสทริก เมืองมาสทริกตอนกลางคืนเนาะค่ะเนาะ ตอนแลงๆ ธรรมชาติขนาดเลย งามตาขนาดค่ะ ว่าน่ะถ่ายคลิปสั้นเป็นคลิปยาวซะ ก็บ่เป็นเตอเนาะค่ะเนาะ ลงไปแบบนี้เลย อันนี้ก็สะพาน Je wil kort de film maken, maar ja, is een beetje doorgelopen.